สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ต่ายจะพาทุกคนมาดูวิธีการสมัครเว็บเช็คสถานะเกาหลีนะคะ หรือเรียกว่าสถานะ 8 ช่องนั่นเอง เว็บไซต์นี้เราจะสามารถทำการสมัครได้ก็ต่อเมื่อเราเป็นผู้ที่ทดสอบภาษาเกาหลีผ่าน มีรายชื่อส่งเอกสารให้กับกระทรวงแรงงานแล้วเท่านั้นนะคะ วิธีการสมัครนะคะ ให้นักเรียนไปที่ลงชื่อเข้าใช้ค่ะ แล้วพอมาถึงหน้านี้นะคะ เขาจะมีให้เลือก 2 แบบค่ะ 1. ใส่หมายเลขบัตรสอบ 16 หลักและหนังสือเดินทาง 2. ใส่เป็นวันเดือนปีเกิดและหนังสือเดินทาง ตรงนี้พี่ต่ายจะใส่เป็นเลขบัตรสอบ 16 หลักแล้วก็หนังสือเดินทางนะคะ แล้วก็กดต่อไปค่ะ เราใส่หมายเลขทางภาษานะคะ ที่กระทรวงแรงงานเขาประกาศออกมาเป็นเลข 16 หลักช่องสีเขียวนะคะ แล้วก็ใส่เป็นหนังสือเดินทางค่ะของเรา พอเราตรวจสอบแล้วนะคะ ถูกต้องแล้วเรากดยืนยันได้เลยค่ะ พอกดยืนยันนะคะ แล้วเลื่อนหน้าจอลงมาอ่านเงื่อนไขเนาะเขาจะให้กด I agree ค่ะ เรากดถูกต้องทั้งหมดเลย ตรงนี้นักเรียนติ๊กให้หมดเลยนะคะ เราก็กด next ค่ะ ถัดไปได้เลย พอมาถึงหน้านี้นะคะ เขาจะให้ตรวจสอบชื่อแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะ ว่าชื่อเราถูกต้องไหม ถ้าของนักเรียนไม่ถูกต้องนะคะ จะต้องรีบติดต่อ EPS นะคะ ส่วนตรง ID ตรงนี้พี่ต่ายแนะนำว่าให้นักเรียนใช้เป็นชื่อภาษาอังกฤษของเราได้เลยนะคะ เราใส่ได้เลย พอเรากำหนด ID เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็น password ค่ะ ตัว password ตรงนี้พี่ต่ายแนะนำว่าให้ใส่เหมือนกับ ID ด้านบนค่ะ เผื่อนักเรียนลืมเนาะ และเราก็กดยืนยัน password อีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าตรงกับข้างบนหรือเปล่า พอใส่ยืนยัน password เสร็จแล้วนะคะ เขาจะให้เราใส่อีเมลค่ะ เราก็ใส่อีเมลของเราพิมพ์ลงไปเลย แล้วเราก็ใส่สกุลของอีเมล เราก็กดสมัครค่ะ อันนี้คือเราเป็นสมาชิกแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็กดปิด ทีนี้เรามาลองเข้าดูนะคะ ว่าเราจะเข้าระบบได้หรือเปล่า ใส่ ID ค่ะที่เราสมัครไปตะกี้ แล้วก็ใส่ password ค่ะ พอใส่เสร็จแล้วนะคะ เรากด login ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะเขาจะให้ใส่เป็นปีเดือนวันนะคะ ใส่เป็น 2 ตัวท้ายของคศเกิด แล้วก็เดือนแล้วก็วันค่ะ แล้วก็กด next ค่ะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ ให้กดตรงตรวจสอบความคืบหน้านะคะ ตรงนี้เรารอให้ทางเกาหลีอนุมัติอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวช่อง 3 จะมาค่ะ ถ้าขึ้นหน้านี้แสดงว่านักเรียนเป็นสมาชิกแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่ต่ายขอให้นักเรียนทุกคนได้สัญญาจ้างเร็วๆนะคะ